เนยอัลมอนด์คลีน รสช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอัลมอนด์ บัตเตอร์สมูท ผลิตจากเนยอัลมอนด์เต็มเม็ดคุณภาพดีที่อบกรอบเหลืองและหอม เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักและคนที่รักสุขภาพ เนื้อเนยเนียนละเอียดมีรสช็อกโกแลตเข้มข้น ประกอบด้วยอัลมอนด์ 90% และผงโกโก้ 10% ไม่มีน้ำตาลน้ำมันหรือสารกันบูด มาในถุงเติมแบบบีบที่ใช้ง่าย ไม่ต้องใช้มีดหรือช้อนตัก ใช้ทาขนมปังและใช้กับเมนูอาหารอื่นๆ เช่นสลัดผักหรือไอศครีม เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพและคนที่ต้องการความสะดวกในการใช้งานในครัวของคุณได้ง่าย